นโมือัดสะพระคัวภีร์โตโคโนมแด่เพื่อผู้มีพระภารเจ้าพระองค์นั้นอาระโตซึ่งเป็นผู้ใกลจากกิเลสสำมาสัมพุทธัสสะกระสืรูช้ชอบใกล้โดยพระองค์เอง นามัสสะภะคะวะโตขาโน้มแด่เพื่อผู้มีพระภพรเจ้าพระองค์นั้นอราหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลาจากิเล็สัมมาสัมพุทธะรักรสรู้ชอบโดยด้วยพระ พาภะเขาโตโค้อมแบบพร่ผู้มีพระอพรเจ้าพระองค์นั้นอรหโตซึ่งเป็นผู้ใกล้จากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้เฉได้โดยพระองค์เอง อีวังกันเลย,ยาโนกิตติสัตตุอภกขะโตก็กิตติสาวอันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นได้ฟุ้งไปแล้วดังมีวาอิปิปิโสภะโควา อย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นอรหังเป็นผู้ใกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทโธเป็นผู้รัสรู้ชอบได้ดย้อยพระองค์ จรณะสัมปันโนเป็นผู้ถึพงพร้อมด้วยวิชาและจรณะสุขโตเป็นผู้ไปแล้วด้วยดีโลกาวิทุเป็นผู้รู้กอย่างแจ่มแจ้งอร,รุตตปุเรสธรรมมาสาร เป็นผู้สามารถฝึกผ,ผู้รุ่ดที่สมควรฝึกแต่ยางไม่มีใครยิ่งกว่าศรัทธาเทวมนุษย์สานงดเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพุทธเป็นผู้รู้ เพื่อนผู้เบิกบานด้วยทำเพื่อควาวติดเป็นผู้มีความเจริญทำเงียบำสั่งสอนสัตว์ดังนี้